กลับกันมาสงสัยนะว่าทำไมผมยังแบบเปลี่ยนด่านแบบพอดีแบบลุงเขารีบอะนะ
เดี๋ยว
มา
เฮ้ยสบู่ตก
ท่อนไม้ มาดิสัตว์ มีหนามด้วยมึงรู้เปล่า
เร็ว หลานแค่ท่อนไม้เหรอลุงนี่อะไรวะชื่ออะไรวะ
ปิดไฟ
ไนสติ๊กอะลุงมี
เปิด
nightstick อะเอาไงอะอ่ะ
เฮ้ยลงไป เอเคหาย
เดี๋ยวนี้
ลุงเอาไปเหรอ ลุงเอาไปเหรอขอปืนหนึ่งกระบอก
ไปหลานไปเก็บสบู่ไปนั่นเนี่ยไปเก็บสบู่ไป
สบู่
สบู่ตกเก็บแป๊บ
สบู่ตก สบู่ตก ถุยมันใช้เวลาไหม ลุง อยากเล่นอ่ะอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรกันเหรอ
โก
ตีตีเอ้ยโห
เอาเฮ้ยแล้วมันเปลี่ยนเฮ้ยเดี๋ยวการ์ดอะไรเนี่ยการ์ดอวยพรวันแม่เหรออันเนี้ยเนี่ยหลานกดอีดิ
ไหน
การ์ดอวยพรวันแม่
อ่านไม่ออกมันลงผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ลุงเก่งไหมล่ะ
โอ้โหใครสาด
โอ้อะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ปังโอ้วิ่งเลย
ไปกูวิ่งเลยกูวิ่งไปเก็บของเลย
เฮ้ยลงขอเอ็ก
เก็บเลยตามใจหลาน
โด โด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 ดีโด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  อ่ะ มามีเอเคละ
ห้ามตายเลยนะเว้ยห้ามตายเลยนะเว้ยของกูจะหาได้เนี่ยยากนะเว้ย
มาดิ ครับผมลงครับมา
แม่งหลานไอสัตว์สไน
ซอยหน่อเคลียร์เคลียร์บุกบุกบุก
สไนกูไปอ่ะ
อะไรกดแบบกูมองไม่เห็น
ค่ะ ตอนนี้Cry of Fear เป็นเกมหลักที่กูจะเล่นแล้วเดี๋ยว เรื่องหลักเดี๋ยวให้หลาน
ได
cast เดี๋ยวลุงจะดูหน้าจอแชร์หลานโอเคป่ะ
้ ไม่เรื่องหลักผมไม่เอาอ่ะเอ้ยแม็ก
เฮ้ยเอาดิเฮ้ยหลานเข็มฉีดยาอย่าพึ่งเด้อเฮ้ยหลานเลือดน้อยกว่าลุงเอ้ยเอ้ยช่างแม่งเถอะไป
โด ลุงอ่ะเลือกน้อยกว่าผมมาเอาไปดิไป
ไม่เอา
เอง
ไม่เอาอะ
เนี่ยผมจะเล่นแบบซินเซียนเลยอ่ะ
เนี่ยหลานพกนี้หลานอยากได้ป่ะเนี่ยเนี่ยมาดูดิ
เยสอาร์ตมาลุงโคตรอาร์ตเลยอ่ะ
เนี่ยลุงน่ะพก
ทำไมพก
อ่า
ผมพก AK
ลุง ลุงเออลุงเข้ามานี่เจอเลยพกเนี่ยแบบเข้าห้องปุ๊บเจอเลย
ผมก็มีเหมือนกันนี่พกเนี่ยจะ กำลังจะอวด
เจอ มันไม่ต้องโชว์ครับ
ด้วย AV แหม
พกเอวี หลุดได้ปะ
ไม่หลุด
เฮ้ยแต่ลุงค้างว่ะ
ลุงค้างอ่ะลุง
ลุงชอบค้างคืนในบ้านเพื่อนถุยเกี่ยวเฮียอะไรด้วย
เอ้ย
ลา
อะไรลุง
เร็วๆ เข้าไปทางนู้นดิไปเอาปืน ตามลุงมา ว่าละ
สัตว์ โอ้ อะไรลุง
ปืนอะในเนี้ย
เฮ้ยปืนโด
อ่ะเก็บไปเลย ลุงมีปืนดีกว่าแล้ว
เสียง
ไม่มีเสียง เร็วๆก่อนที่กูจะวิ่งไป หลานนำหน้าไปเลย ลุงเลือดน้อย เร็วๆหลานนำหน้าไปเลยลุงไม่มีแรงเดินละ กระสุนลูกซองลุงมี อ๋อฟิ ไปแล้วหลาน คุณหนีหลานแบบ เฮ้ย บักจัง ไอ้หลานจะไปเลยเหรอไอ้เลื่อยอ่ะไอ้ห่านเลื่อยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ลุงล่อเอง ฮัลโหล มายัง นี่วิ่งรถมาช่วยยังหมดหลานไม้ล่ะไม้อ่ะ หลาน
ครับ ลุงรอด
เฮีย
รอด รอดได้ไงลุงโคตรโหดเลยลุง
โชคดีบ้านลุงกดชิปได้
กด ขอดูดเลือดแป๊บนึง เพิ่มเลือด หนักไป เปลี่ยน AK แล้วแฮะ
ลุงวิ่งเร็วลุงเป็น
เป็นคน
คนใช่คนธรรมดาที่รู้เรื่องชักเข้าดี
Yes เป็น
ปะ
ครับ
Yes เคปะไปทาง
เดินนำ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 
รีบๆจบเถอะรีบๆจบเถอะเดี๋ยวไปเอา
ครับ
จะขึ้นไปชั้นสี่หาประแสงเลเซอร์อะไรวะฮะ
โทษครับลุงอยู่ไหนอะ
อยู่แล้วชั้นสองไปหาเข็มฉีดยามาฉีดตัวเอง ไปอากาศสุด
เฮ้ย AK ลุง
เย้โหลดเสร็จแล้ว
เยส AK
ชิปเข้ามาเลย
ไปละ
กดอะไรวะชิปกะอันนั้นอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
นั่นไงว่าแล้วว่า
จูออน
ตายตาย
ไซมอน ไซมอน
ครับ
ไซมอนผมยกยิงมองไม่เห็นเลยไซมอนมาลุงไปเสริมไปเสริมยิงมันยิงมัน มองไม่เห็นเลย ยิงมันลุง
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะให้ลุงเคลียร์เลย เร็วมองไม่เห็น
เดี๋ยวฉีดยาก่อน มอนแป๊บนึงขอเวลาฉีดยาก่อน
yes ฆ่ากูเอ้ย อยู่ไหน ให้ลุงฆ่า
ก่อน
หลับ
ฉีดยาเข็มฉีดยา
เอีย ฆ่าโดยมองไม่เห็นด้วยเว้ยเอียเป็นไงลุง
แล้วเข็มฉีดยาที่กูหามาอะไรกัน
ลุงอยู่ไหนวะ
ร้านเอา M4 ไปเนี่ย M4
MC ไหน
ไป
เอาแล้วลุง
เอ้า
เทพปะล่ะ
ไม่น่าจะได้ แค่เอ้าเฮ้ยงงวะ
ตายครับ จะเอา ไงลุงอุ้ย ลง อุ้ยเจ็บ มีปัญหาอะไรกับมันนะลุง
ตรงนี้ไททัน3ตัวจำได้หมด
เอ้ยตัวอะไรวะยิงหนึ่งนัด
ผีเด็กจอกพ่อ
หลับเลยครับ
อ้าววัด
รู้จักว่าเอเคอ่ะ
เล่นไม่ได้
นะ
เดี๋ยวประตูเปิดแล้ว
แต่เพิ่งไปเข็มฉีด
ล้มเกมการเล่นเกมล้มเหลว
เดี๋ยวดูก่อนข้างบนข้างหน้ามีอะไร
กดเสร็จแล้วอย่าลืม reset เครื่องนะครับประมาณนี้
ข้างหน้า
อะไรนะ
เฮ้ยลุงกดทำไมดูอยู่
ครับ
ชิบหายแล้ว
อ้าวหลานก็ตายไปเถอะเดี๋ยวลุงก็จะไปตายให้หลานเอง
ไปตาย
ลุงเหลือเลือดสี่อ่ะ
ผมก็เหลือน้อยเหมือนกัน
ไม่
อะไรลุงงู
กูตาย
อะไรเมืองเล่า
หลานกูตายแล้ว
ฝ่ายพิภพไททันลุงอยู่ไหนอะลุงแตะ
หลานยิงไททันก่อนยิงไททันไปเลยยิงไททันไปอย่ามายุ่งกับลุงลุงกำลังหลับสบายนอนเย็นเตียง
เอ้ยไม่ตายเว้ย
ถ้างั้นหลานวิ่งไปไกลๆแล้วมันก็ช่วยลุงอีกทีนะเร็วๆลุงกำลังนอนสบายเลยเนี่ยไม่มีเตียงนอนเนี่ยนอนตรงป่าเนี่ยโอ้สบายจังเด็ดเลย
มันใช่เวลานอนไหมลุงโอ้เยอะว่ะ
ใช่ เวลานอนเดี๋ยวตอนกลางคืนแล้วไงนอนแล้ว
อุ้ยหลับ
ว่าแล้วมึงต้องเล่นแบบนี้อ่ะกูรู้เลยว่าต้องแพ้อ่ะ
<laughs> โทษ
ตอนนั้นกูเลือดสี่ใช่แล้ว ไม่มีเข็มฉีดยาเข็มเลิงอ่ะ
ตายหั่นเลยโอ้ยร้อนร้อน มาลุง ล้างแค้น แก้ว
ล้างแค้นให้กูเอง
อะไรเราเฮ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ยลุงเอาไม่ดูแลห่วงใยเลยทำนะ
ไปละไปทำทางกูดีกว่า
ผมไงแซงไอ้อะเร็วว่ะ ผมเป็นนักมาราธอนนะลุงวิ่ง400คูณ400
เร็วกว่า
เมตร
400บวก400 เมตรมากกว่า
โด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 
ไปเลยเก็บไปเลยมึงเก็บ
เออจะ หลุดไม่น่าโลภเลยเฮีย
ลงไปเลย
เนี่ยเวลาผมเล่นมันจะหลุดแบบเนี้ยไม่เชื่อลุงไปดูในคลิปได้ เฮ้ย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 เร็วเร็วเร็ว
นำหน้าไปเลย งั้นเดี๋ยวลุง ลูกหลานนำหน้าให้เพื่อนเล่นให้เพื่อนหลานเล่นอ่ะ ได้รู้เลยรู้สึกเลย บอยผีไอ้ฟีบอยเหรออ้อฟีบอย ผีข้างวอ
ล้างหน่อย จีเมดอ่ะมันเล่นบีบอย เนี่ย ดูหน้ามันฟินแค่ไหน ไม่รู้ดิ แล้วลุงหายไปไหนวะ ลุงนอนอะไรตรงนี้ลุงตื่น
ตายนานแล้วออกอยู่ไปนานแล้ว
เอาเหรอ โทษก็นึกว่าลุงมานอนตรงนี้ไงลุงไม่รอผมเลยอ่ะลุงแบบ ไม่รอเลยอ่ะ อ้าวลุงหายไปไหนเนี่ยเอาลุงหายตัวได้ด้วยอ๋อมีทางอยู่นี่หว่า ฮึจุบ ฮึจุบ ฮึจุบแฮกฮึจุบ ฮึจุบ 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 โอ้ช่างเปียก
ช่างเย็ดเปียก
ช่างเปียกอุ้ยเอาอ่ะ เอาอ่ะเอาอ่ะ
ใช้ปืนให้เปลืองกระสุนแม่งเลย
เอาอ่ะ เร็วไปไหนลุงไป
บาย ไม่มีเข็มฉีดยาเลย
ลุงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยลุงนี่เฮ้ยทำไมผมเตี้ยวะลุงอะรู้สึกผมเตี้ย
ไม่
ไม่รู้ทำไมผมเตี้ย ไหนดูนี่ความสูงโอ้โหผมสูงเขาเป้าลุงเลย
เหมือนกันมองมันน่าจะวันมองแบบกันแหละ
ลุงเสียงอะไรใครมาตุ่มใครเปิดปิดประตูเลยลุง ทำไม
อ๋อเขากำลังซ่อมอันนั้นอยู่แอร์อยู่
อ้าวลุงตกอะไรอ่ะ อ้าวเหยียบหัวผมเลยนะโอ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไร ฝรั่งไม่เข้าใจโอ้ย เมืองไทยมีด้วยเหรอ มึงก็รีบปิด ตกใจสัตว์แล้วโลกกูจะไป
กูจำได้มันจะมีอะไรออกมาตรงหน้ากูจำได้อยู่
ได้ อะไรไททัน
หลาน
ไปจะไป
หลาน
ไง
เร็วๆนำหน้าไปเลยด่านป่านำไปเลยเดี๋ยวลุงตามหลังหลานเอง
ครับ ต้องเดินไปทางสว่าง
เดี๋ยวลุงนำไปเอง
ทางสว่างเย้ เป็ด ขึ้นแล้วเย้เย้ เร็วๆลุงเร็วๆ
แล้วหลานไม่กลัวส้นตีนอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรลุง
ไม่มีอะไรด่านต่อไปเนี่ยจะมีส้นตีนอะไรแน่นอนอ่ะ
ไปเถอะ ส้นตีน ปืนบ้าอะไรไม้ครับ นี่ท่อนไม้ ลุงประตู มีรูประตูปะจูปะจูประตูปะจูสองนี่สอง ลุงอยู่ไหนวะ ลุงเป็นห่าเลยวะ ลุงเป็นห่าเลยวะ ลุงอยู่ไหนวะ
กูจำ
ลุงอ้าวเฮ้ย ไปตอนไหนไม่รอเลยนะลุงเฮ้ยมึงเกลียนเหรอ มึงเกลียนเหรอมึงจะเล่นได้แอบเหรอ
เร็วๆเถอะรีบผ่านเถอะ
จะเล่นซ่อนแอบเหรอ
ด่าน ต่อไปคงจะจำได้ใช่ไหม
อะไรจำไม่ค่อยได้ สมองไม่ค่อยดี
ถ้างั้นก็นำหน้าไปเลยถ้าเกิดนำนั้นก็นำหน้าไปเลย
ผมแบบ นำหน้า เฮ้ย จูออนตบงอน ตบงอนนะ
หลานลุงไม่ไปแล้ว นำหน้าไปเลย
ทำอะไร เฮ้ยเฮีย อะไรอะ
กูไม่ไปแล้ว
กูเหลือครึ่งเลยนะมึง อะไรมองหน้ากูตีนนะ
กูปิดเสียงในเกมก่อนเดี๋ยวกูปิดเสียง
มึงทำหน้าเหยาหมิงใส่อะฮะ อะไร
ในเกมก่อน เปิดเสียงสักหนึ่งก็พอละ
มันจะมีอะไรโผล่มาบ้างวะ
โอเคเก็บเสียงสักหนึ่งลองยิงปืนดิ
อุ้ยตกใจหมดลง ไปทางไหนวะ
นี่ลุงทำล้อแบบนี้ลุงวิ่ง
ก้มหน้าวิ่งเอาด้วยลุงเอาด้วยด้วยเลย ไปไหนลุงทางไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันได้
รอดได้ไงวะ
หลานกูไม่เล่นแล้ว กูไข่แตกแล้ว
วิ่ง นู่นลุงลุงจูออนลุง
หลานนำหน้า เดี๋ยว stamina ก่อน
ลุงเร็ว
อู้
ผมจะวิ่งนะลุง
stamina เต็มก่อน
วิ่ ง ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยจูออน
เนี่ยหลานไป
เออ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกบ้านลุงดิ
ไม่ได้แดกกูหรอก ตายเลย
ตายเลย
นี่คือเราไม่ได้แดก
เป็นไงไม่ได้แดกลุงเออเสียงดังมาก
ไม่ได้แดก เลยแค่อร่อยจุงโบย เฮ้ยไม่มีปืนแล้วเนี่ย
เบาเสียงไม่ได้เลยครับ โอ้เปิดมากูเจอเลย
หลานไปเลยลุง เสียสละให้หลานไปวัน
จะดีลุง
ไปเลยเร็วๆ ไม่เล่นนะถ้าเกิดกูจะออกมา
ต้องเดินไปทางสว่า
เอิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลมี่
ง
เปิด Cry of Fear ไม่ขึ้น
เว้
ลุงจะตามหลัง
ลงบาสบอกก่อนเปิด Cry of Fear ไม่ขึ้น
นะ reset เครื่องใหม่เอ้ยมันมีหน้า Windows ไหม
เหรอ ไม่นะ
ลุงเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำหน้าหลานไม่เอาไม่เล่นแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเฮียอะไรเลยเข้าใจไหม โอ้โอ้ลงวาสไม่ฟังกูรีเครื่องกันทั้งนั้น
อะไรอะไรส้นตีน
อะไรเล่า
ส้นตีนติดคอ
ไปลุงวิ่งกันนะ
ทำหน้าเลยล่ะ
ย่า เฮ้ยบวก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 
หลานไปเลยลงไปเลยลุงจำได้ว่ามีอะไร
วิ่ งไม่มีอะไรเลยลุง
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ตัวโอ้ยเดี๋ยวนั่งพักหายใจพักหายใจไม่ได้ลุง
เหนื่อย
รีบ
ด่านนี้กูจำได้หมดแล้ว
จำได้หมดเลย
จำได้หมดแล้วของอยู่ไหน
กูเล่นจนเลยด่าเลยเนี่ยไม่ได้ปาตัดเลย อุ้ยเฮียนอนเลย
นอนเลย
อะไรวะ เหวเลยวะตื่น
ด่านนี้ด่านง่าย
กูตื่นปุ๊บกูตายเลย
หลานอย่าว่าลุงเลยลุงก็ตายเหมือนกัน
กูตื่นกูนอน ไททันอยู่ข้าง
นอนหลับปีดันเลย
เข้าบ้านเลยบ้านใครไม่รู้สวัสดีครับ ใครร้องไห้ ร้องไห้เหรอโอ้ยปืน
ปืนที่เก็บไม่ได้สิ
รุ่นใหม่ออโต้เก็บไม่ได้ช่างแม่ง
ไป ออโต้ไอวีดิ
ลุงอยู่ไปไหนอ่ะอ๋อบ้าน
อู้ไททันสองตัว
คลังแสงคลังแสง
เอ้ยคลังแสงของลุงหมดไม่ได้ลุงซื้อแล้ว
เดินเดิน นั่งรอเฮ้ยเหี้ย อะไรมึงเล่า อะไรเล่า ไอ้ลงช่วยมันดิ
ช่วยตีหนึ่งที
นี่รับ เด็กโหดอ่ะเด็กดอก
เฮ้ยปืนโคตรเท่ M16
โอ้ยเหี้ย อะไร
หลานตีไปเลยเดี๋ยว
ผมจะตายแล้ว ปืน เฮ้ยกูจะเก็บปืนมึงไม่ต้องมาดูปืนไม่ใช่เวลาลูกซอง นะ พร้อมผมมีปืนครบชุดเลยครับ เดี๋ยวลุงผมจะตายแล้วไม่มีเข็มฉีดยาเลยลุง เลือดผมเหลือ4อะลุง ดับหน่อย yes ขอบคุณครับ อุ้ยเหี้ย มึงมารอหน้าบ้านเลยหรือ มึงไม่ให้กูออกไปเลยใช่ไหม มันตามผมอ่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ
เฮ้ยเอ้ยโดนแล้วโอ้เจ็บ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 
ไปละหลานเอ้ยลุงไม่อยู่
โอ้เจ็บ
เอื้อลุงก็โดนลุงตายไป เอาชิบ
มึงโอ้ยเดินทะลุได้ไงโอ้ยมันเดินเข้ามา
จบคลังแสงก็กลายเป็นอะไรไร้สาระ
ยิงซิกแพค เฮ้ยมันเดินมาได้ไงวะ
เรารู้เหรอ
เฮ้ยมันบั๊กอะลุง โอ้อยู่นี่เลย มึง
เร็วๆเหอะ
โอ้ย
หลานรีบๆยิงไททันในหมดดิ
นอนไปซะ
เร็ว
เปลี่ยนแม็กแป๊บ
ๆเดี๋ยวนั่งเปลี่ยนแม็กอีกเร็ว
ไททัน นอนลุงอยู่ไหนลุงอะ
ๆนอนหลับอยู่
กูรู้แล้ว
ลมเต็มเลยเนี่ย
ลุงไม่มีแม็กเลยเหรอลุง
ไม่มีอะไรเลย
ผมไม่มีอาวุธเลยนะลุง
รีบมาช่วยเถอะ
ตีหัว ไม่ถึงอีก เอ้ยไซมอน
อ้าว
มาหาพ่อมึงเหรอ
อ่าอะไรวะเข้ามาปุ๊บแม่งด่าพ่อเลยกูออกก็ได้ทั้งนั้น
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงซิมอน
อ้าวเหรอ
มาหาพ่อมึงเหรอ
รีคอนเน็กเสียปืนไปเถอะช่างแม่งเถอะไม่ไหวอะ ปืนหายหมดละ
ลุงคามันคามัน
คาหาอะไรละหายแล้ว
ว้า
งั้นก็รีเหมือนกันเลย้
เล่นไม่ได
ไซมอนไอโดริมอน
ไซมอนแฟนตาซี
ผมวิ่ง
ว้า เล่นไม่ได้
มันจะขึ้นหน้า Windows อ่ะมันจะขึ้น Windows แล้วให้ launching อ่ะเกมอ่ะ
ไม่ขึ้นเฮียอะไรเลยเนี่ย
ผมไม่อยู่แล้วลุงผมเข้าบ้านละกลับละไปละ
เอา
เข้าบ้านเลยเหรอหลาน
ไม่มีอาวุธเลยละ
ไป
ปะ
ไปไปเราวิ่งหนีเรื่อยเถอะ
เราวิ่งหนีเถอะลุง
เอาแล้วเจม เจมมี่เอาเจมมี่ติดสเปซ
ว้า ก็ไม่ได้
แล้วทำไมเราเข้าไม่ได้ลุง
อ่ะฮะ
แล้วลองไปหาไอ้ไซมอนก่อน
ต้องข้ามด้วยลุง
ไปดิฆ่าด้วยไม้เนี่ยแหละอย่ากลัวมันเลย กระสุนเร็ว
ไททันอยู่หนึ่งตัวลุง ผมรู้แล้วลุงมันอยู่ไหน
ๆตีขาแม่งเลยตีขาแม่งเลย
ตีตูดตีตูดเมือง ใส่ก้อนเหรอถือลูกซองเหรอตีตูดลุงมันอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวลุงตีไททันอยู่ ไททันกระจอกตี
มันมาหาลุงอ่ะโอ้ยยิงผมแล้ว
เดี๋ยวกำลังยิงกำลังฟันไททันอยู่
สัตว์สัตว์สัตว์ตรับ สัตว์ตับสัตว์ตรับ
โอเคไททัน
ตายซะ
ไททันตายไปหนึ่งตัว
ตายแล้ว
เอ้า
เป็นไงลุงไม้นะคมแฝดอะลุง
กูเป็น ลูกแฝดทลาลมอัคคี
อ่าเฮียเข้าได้แล้ว
อัคคีสลาตัน
เป็นโอ้กู reset เลย
บาย
ใช่แล้วกูรีออกไปลุง
ได้ เข้าเกมแล้วทำไงต่อเจ๊
กดอะไรวะไอ้ตรงที่เปลี่ยนภาษาแล้วก็กดชิปอะลองกดให้ได้อะ
อ้าวเฮียหลุด
ฮามาชิลืมให้ฮามาชิว่ะ
เดี๋ยวเด้ง
ก็ให้ฮามาชิไปก่อนเนี่ย
ใครทักสกาย อ๋อก็เร็วลืมปิดโอ้ยเข้ายัง
เกาเลยกลัวอะไรนะ
เอาเข้าเกมแล้วมันเด้งอ่ะ
เดี๋ยวแก้ให้กิฟแป๊บนึง
เฮ้ยกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้
เด้งอีกแล้วโอ้
งั้น
ย
อะไร
ปักอยู่ Cry of Fear
งั้นก็จบกันตรงนี้ก็แล้วกันนะลุงนะ
แม่ง
เอาตามใจหลานเนี่ยกูไม่พักหรอกกูเล่นต่อ
สำหรับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ
พัดพัด
บอกวิธีแก้กูก่อน
ติดตาม part ที่